โอ้โห1 เมษายนแบบนี้ใครดวงเฮงยกมือขึ้น
เออไม่ใช่เราเลยอะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆค่ะคุณลุงคนนี้เป็นอดีตผอ.กองช่างดวงเฮงถูกลอตเตอรี่นะคะ30 ล้านบาทเพราะว่า
โอ้โฮ
ซื้ออะไรรู้ไหม
ครับ
เลขที่บ้านตัวเองนี่นะคะคือโฉมหน้าของเศรษฐีใหม่นะคะนายพลกฤษสิทธิจำนงอายุ
ครับผม
61 ปีค่ะชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีพื้นเพเป็นชาวสุราษฎร์ธานีเช่นกันนะคะมารับหน้าที่ผอ.ส่วนควบคุมอาคารและผังเมืองสำนักงานการช่างเทศบาลนครปากเกร็ดค่ะที่นนทบุรีนะคะแต่ว่าเกษียณไปเมื่อไม่กี่ปีนี้เองวันนี้เดินทางมาที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะแล้วก็เขาก็ถูกรางวัลนี่เลย
แป๊บนึงนะครับ อ๋อโอ้โฮครับ เออ ดูสิ ดูสีหน้าสิอรวรรณคนถูกหวยนี่มันแหมนะ
มัน
ดูดีจริงๆนะฮะ
สง่าราศีจับโอ้โห
โอ้โฮ ครับผมแล้วดูข้อมือสิครับดูข้อมือ
ค่ะ
คุณพี่นะ
อันนี้
คุณพี่พลกิจนะฮะ
ค่ะอันนี้รวยก่อนที่จะถูก
โอ้โฮ อันนี้รวยก่อนนะ เออนะ ครับ
รางวัลนับญาติกันเลยนะเป็นคุณพี่เลยนะ
ต้อง โอ้โฮเรียกคุณพี่นะเมื่อกี้อรวรรณเรียกลุงครับผมฟ้องเลยครับเออนี่คุณพี่เลยนะคุณพี่
โอ้ย ต้อง ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นคุณพี่พลกิจบอกว่า ไม่ได้เอาเลขมาจากที่ไหนไกลเลยแต่เป็นเลขที่บ้านของตัวเอง
นี่81นะ
ใช่ปกตินานๆจะซื้อทีก็ไม่เคยถูกนะจนมางวดเนี้ยภรรยาบอกเลิกเถอะเลิกซื้อได้แล้ว
เออ ครับ เออ
เลิกซื้อได้แล้วพี่พลกิจแต่รอบนี้พี่เขาบอกว่านึกคลึ้มอกคลึ้มใจลองซื้อตอนไปเดินห้างก็เห็นแม่ค้าเนี่ยกำลังหยิบลอตเตอรี่นะคะที่มีเลข81เป็นบ้านเลขที่ของตัวเองเลยก็เลยบอกว่าอ่ะเอาสักหน่อยละกันทีนี้เขาก็บอกว่าโอ้โห
โอ้โฮ นะ 5 ใบ ครับ ครับ
พอมาดูข่าวนะคะ
อืม
เห็นว่าตัวเองถูกเนี่ยดีใจกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ครับผม
เขาก็บอกว่าหลังจากนี้ก็จะแบ่งเงินให้กับพี่ๆน้องๆในครอบครัวบางส่วนก็จะแบ่งไปทำบุญตามกำลังโอ้โหลูกๆก็ดีใจกรี๊ดลั่นบ้านเป็นเรานี่เป็นลมเลยนะ
เนาะ โอ้โฮมันเปลี่ยนชีวิตนะเนี่ย
30 ล้านอะ
พรุ่งนี้เนี่ยไปขึ้นเงินอยู่ๆจะมีเงิน30 ล้านเข้ามาในบัญชีเรานะ
ค่ะ โอ้โห
โอ้โฮอารมณ์นี้มันเป็นยังไงเนาะอรวรรณนะ
อยากรู้ว่าคุณจามอน ดิฉันถูก 20 บาทนี่ก็กรี๊ดจนคอ
<laughs> เออ 20 บาท เอาแล้วเขาใบละ80คุณไปซื้ออะไรใบละ20
โอ้ดิฉันพูดผิดถูก 80 บาทขออภัยคุณผู้ชม
เอาป่ะ
เอาไปฟังของเสียงของคนดวงดีเป็นเศรษฐีกันดีกว่า
อา ครับ
ก็ซื้อมาช่วงหนึ่งแล้วก็หยุดไปเพราะว่าไม่ออกเลยแล้วภรรยาเขาบอกว่าเลิกซื้อเหอะพี่อ่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โหดีใจสุดๆเลยครับเพราะว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะถูกแล้วครับเพราะมันถูกยากมากครับรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ไม่คิดว่าวันนี้จะเป็นวันของเรา
ใช่ไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นวันของเราแต่ก็แอบฝันเล็กๆเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะเป็นวันของเรามั่งเราดูข่าวคนอื่นนะครับ
นี่นะวันนี้แหละวันนี้เป็นวันของพี่แล้วนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับแสดงความยินดีด้วยนะฮะหวังว่าน่าจะเป็นวันดีๆของทุกคนกันบ้าง
เออแอบฝันต้องมีวันของเรา ค่ะ ค่ะ
นะครับผมนี่
เออซื้อกี่ใบล่ะ
14 ใบเมื่อกี้ เข้าไปดูในเป๋าตังค์เมื่อสักครู่นะคุณผู้ชม
โอ้ย เออ
กดไป14 ใบ
14ใบ
เลื่อนดูนะเราเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องตรวจแล้วนะเขาตรวจให้นะฮะท่านไม่ถูกท่านไม่ถูกท่านไม่ถูกนะครับเจ็บใจพรุ่งนี้ 6 โมงต้องกดใหม่อีกแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ เออ